สวัสดีค่ะ พี่อุ๋มค่ะ สวัสดีค่ะน้องอิมค่ะ มาพ้อกันอีกแล้ว เสียงแก้วแก้วฝาแฝดน้อยน้องอุ๋มอิ๋มคนผู้ให้ใหญ่อีกแล้วเด้อค่ะ มื้อนี้น้องอุ๋มอิ๋มสิมาเว้าผญาให้ฟังม่วนๆเด้อค่ะ บุญบุญนี้บ่แม่นของแบ่งได้ปันแจกกันแล้ว บ่ควรแยกออกได้คือไม้ผ่ากลาง คือจั่งเฮากินข้าว เฮากินแล้วเฮาก็อิ่ม บ่ได้ไปอิ่มท้องเขาพุ้นผู้ไว้กิน ผญานี้เพิ่นเปรียบเทียบใส่กับการกินข้าว ผู้ใดเป็นคนกิน ผู้นั้นก็เป็นคนอิ่ม บุญก็คือกัน ผู้ใดเป็นคนสร้าง ผู้นั้นก็เป็นคนได้ พี่น้องเอ้ย คันเฮาทำดีแล้ว เขาสิซังก็ตามซ่าง คันเฮาเฮ็ดแม่งแล้ว สิหยังหย่อก็ซ่างเขา เขาสิพากันท้วง ทางเมืองหลวงก็บ่เงี่ยง เขาสิติทางค่ายขายหน้าก็บ่อาย หั้นแหล้วพี่น้อง ผญาเพิ่นบอกว่า คันเฮาทำดีแล้ว ผู้ใดสิว่าจั่งใดก็บ่ต้องไปสนใจเขา เพราะว่าคนเฮามักบ่คือกัน เฮาสิไปบังคับผู้อื่น ให้ผู้อื่นมามักคือเฮาก็บ่ได้ มื้อนี้น้องอุ๋มอิ๋มไปก่อน เดี๋ยวมื้อหน้าสิมาเว้าคลิปม่วนๆให้ฟังใหม่เด้อจ้า สวัสดีจ้า บ๊ายบาย